หลังจากตัดสินใจอยู่นานว่าจะซื้อเครื่องเล่นเกมอะไรดี Steam Deck ROG Ally หรือว่าเครื่องเล่นเกมรุ่นอื่นในตลาด ในที่สุดแล้วคุณก็ตัดสินใจจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน เดือนละ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ตัดสินใจสั่งเจ้าตัว ROG Ally มา วันนี้เป็นวันหยุด พรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงาน มะรืนนี้ก็ไม่ต้องไปทำงาน ในที่สุดแล้วตัว ROG Ally ก็มาถึงบ้าน คุณก็เลยตัดสินใจมานั่งที่โต๊ะทำงาน แล้วก็ค่อยๆเปิดกล่องดู สิ่งที่เห็นสัมผัสแรกน่าสนใจมาก ROG Ally เป็นเครื่องเล่นเกมสีขาว เป็นพลาสติกทั้งอันเลย ตอนแรกคุณก็ไม่ได้คิดอะไร แต่คุณก็แอบคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ย มันจะเหลืองหรือเปล่านะ หน้าจอมีขนาด เจ็ด นิ้ว แต่ก็ดูไม่ใหญ่เหมือนที่คิดไว้ พอยกขึ้นมาก็มีน้ำหนักนิดหน่อย สิ่งที่น่าตื่นเต้น พอพลิกกลับมาด้านหลัง เราก็จะเห็นตรา rog โดดเด่นเป็นสง่าพร้อมกับตัวระบายอากาศด้านหลัง แล้วก็มีแถบสีเงินคาด เมื่อคุณลองพลิกเครื่องขึ้นเป็นแนวตั้ง แล้วก็ดูปุ่มต่างๆ คุณก็จะเห็นว่า โอ้ มีปุ่มกดที่เขาบอกว่าเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือด้วยใช่ไหม แล้วก็มีปุ่มเร่งเสียงลดเสียง มีสายชาร์จมาให้ พอคุณดูสายชาร์จ คุณก็พบว่าสายชาร์จเนี่ยมันยาวทีเดียวนะ น่าจะประมาณวาครึ่ง ถ้าอย่างนี้เนี่ยสามารถเอาใส่เสียบกับเครื่องแล้วก็เล่นเกมที่ไหนก็ได้ นอนบนเตียงเสียบเล่นเกม หรือว่านั่งบนโซฟาแล้วก็หาปลั๊กไฟเสียบก็น่าจะได้อยู่ หรือแม้แต่ไปร้านกาแฟก็น่าจะยังพอไหว แล้วคุณก็ดู อ้อ มันมีปุ่มเร่งลดวอลลุ่มด้วย มีรูให้เสียบหูฟังด้วย ดีทีเดียว คุณมีหูฟังรุ่นเก่าหลายรุ่นที่ยังไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว ก็จะได้ลองเอามาใช้กับเจ้าตัว ROG Ally ดูซิว่าเสียงจะเป็นยังไง คุณเหลือบไปดูด้านหลังเห็นปุ่ม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นี่สินะปุ่มเสริมที่เขาว่ามันนูนออกมาจากตัวเครื่องเล็กน้อย อืม ลองดูซิว่าถ้ากดแล้วจะเป็นยังไงบ้าง คุณนึกถึงปุ่มเสริมหลายรุ่นที่เคยใช้มาส่วนใหญ่แล้วจะแนบกับตัวเครื่อง สัมผัสการใช้ปุ่มเสริมแบบปูดออกมาจะเป็นแบบไหนนะ คุณลองเสียบปลั๊กชาร์จดู สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวก้านอนาล็อกทั้งสองข้าง จู่ๆก็มีแสงไฟออกมาเป็นแสงแบบสีรุ้ง สวยทีเดียวแหละ Layout เป็นจอยแบบ Xbox ที่คุณคุ้นเคย แล้วก็คิดว่าถ้าเอามาเล่นกับ พี ซี ก็น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็มีปุ่มเสริมซ้ายขวาเพิ่มขึ้นมาอีกสองปุ่ม คุณก็คิดในใจว่านี่คือปุ่มอะไร ปุ่มนี้ไม่รู้จักมาก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดเครื่องคงจะรู้ว่ามันเป็นแบบไหน น้ำหนักตามสเปคเขาบอกว่า หกร้อยแปด กรัม สัมผัสแรกพอเรามาจับดูมันก็ไม่ได้หนักเหมือนที่คิดไว้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องจับถือน้ำหนักประมาณนี้ไปเกือบชั่วโมงจะรู้สึกแบบไหน จะรู้สึกหนักอยู่หรือเปล่านะ หลังจากขี่ม้ารอบค่ายไม่พูดพร่ำทำเพลง คุณก็ตัดสินใจลองเปิดเครื่องครั้งแรกดู สิ่งที่คุณเห็นพบกับความตื่นตะลึงเล็กน้อย เพราะว่าพอคุณกดเปิดปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตราของ ASUS ขึ้นมา และหลังจากนั้น โอ้ นี่มัน Windows สิบเอ็ด นี่นะ ROG Ally มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด ที่เป็น license มาให้เลย ถูกต้องตามกฎหมาย โอ้ ดีเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นคุณก็ลอง setting เจ้าตัว Windows ดู คุณเคย setting มาบ้าง ก็ setting ไม่ได้ยากอะไร คุณเริ่มเรียนรู้ว่าการพิมพ์ทั้งหมดส่วนใหญ่ก็ใช้ Touch Screen Keyboard ที่เขาให้มา อืม บางทีก็รู้สึกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ถ้าเปรียบเทียบกับโทรศัพท์มือถือที่มีการตอบสนองที่รวดเร็วในการพิมพ์ เจ้าตัว Windows สิบเอ็ด เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น แต่คุณก็คิดว่าผมไม่ได้พิมพ์อะไรกันบ่อยๆ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร เพราะว่าเราซื้อเครื่องนี้มาเล่นเกมเป็นหลัก หลังจาก Set up Windows เสร็จก็ทำการ Restart อีกสักรอบ สิ่งที่น่าสนใจก็คือพอ Restart เสร็จเปิดเครื่อง Windows Boot ขึ้นมา ภาพที่เกิดขึ้นก็คือ Armoury Crate โปรแกรมเสริมของ ROG Ally ก็เปิดขึ้นมา ทำให้คุณเห็นว่ามีเกมอะไรแล้วก็มีแอปอะไรลงไว้ในเครื่องอยู่แล้ว นี่สินะ Armoury Crate ที่เขาว่ากัน คุณเหลือบไปเห็น โอ้ มีเกมส่งเสริมความสัมพันธ์ Moving Out แถมมาให้ด้วย หนึ่ง เกม คุณก็ได้ยินมาตามโฆษณาว่าเขายังแถม Xbox Game Pass เพิ่มอีก สาม เดือนด้วยนะ คุณเริ่มสงสัยว่าเจ้า Armoury Crate นี่มันทำงานยังไง แล้วก็ถ้าอยากจะทำให้ตัวไอคอนของแอปต่างๆ หรือว่าเกมต่างๆ มาปรากฏขึ้นบน Armoury Crate ต้องทำแบบไหน พอคุณนั่งดูไปสักพักคุณถึงเข้าใจว่า อ๋อ จริงๆแล้ว Armoury Crate เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย เราก็แค่ไปทำการดาวน์โหลดโปรแกรมที่เราใช้เป็นประจำในการเล่นเกม เช่น Epic เช่น Steam เช่น อี เอ Play เช่น พี ซี Game Pass แค่คุณกดดาวน์โหลดมา พอมันมาอยู่ในเครื่องของเรา พวกไอคอนพวกนี้มันก็จะขึ้นมาใน Armoury Crate อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วคุณก็ยังสงสัยต่อว่า อ้าว แล้วพวกเกมต่างๆล่ะ ไอคอนเกมมันจะขึ้นใน Armoury Crate นี้ด้วยหรือเปล่า คุณก็เลยลองกด install เกมดู พอคุณลงเกมปุ๊บ สิ่งที่น่าตื่นเต้นก็เกิดขึ้น ก็คือไอคอนของเกมเนี่ยก็สามารถมาโชว์อยู่บนหน้า Armoury Crate ตัวนี้ได้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่คุณเปิดเครื่อง แล้วคุณไม่อยากจะไปเข้าหน้า Steam ไม่อยากจะเข้าหน้า อี เอ Play คุณก็แค่กดปุ่มเปิด Armoury Crate ขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถกดเข้าเกมไปได้เลย เอาจริงๆก็สะดวกสบายดีเหมือนกันนะ คุณลองกดเล่นดูว่า Armoury Crate มีอะไรให้เล่นอีก โอ้ คุณพบว่าจริงๆแล้วตัว Armoury Crate เนี่ยไม่ใช่แค่หับในการรวมการเข้าเกมต่างๆ แต่ว่ายังมีแอปเสริมในการปรับแต่งได้เยอะมากๆเลย มีตั้งแต่ปรับแต่งสีไฟของตัว Joy Controller มีการปรับตัว Dead Zone มีการปรับ Trigger มีการปรับการสั่น การปรับเสียง การปรับลักษณะการให้แสงบนจอภาพ ความสว่าง มีการปรับธีมของจอภาพได้ด้วย โปรแกรม Armoury Crate นี่มันเจ๋งดีนะ แต่คุณก็แอบสังเกตไม่ได้ว่าการใช้ Armoury Crate บางทีถ้าเกิดเราเปิดเกมเล่นไปด้วย แล้วก็ใช้ Armoury Crate ไปด้วย จู่ๆกดเปิด Armoury Crate ขึ้นมา ก็ดึงเครื่องเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ต้องกินทรัพยากรส่วนหนึ่งจากการรันเกมมารันด้วยตัวแอปตัวนี้ แต่คุณก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก อาจจะไม่ใช้ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเพลินๆอาจจะใช้ก็ได้ เดี๋ยวลองใช้ดูไปก่อนละกัน หลังจากนั้นคุณลองเล่นอีกปุ่มหนึ่งก็คือ Command Center ที่อยู่ซ้ายมือ ปุ่มนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เด็ดที่สุดก็คือการเปิดตัวมอนิเตอร์ดู คุณก็จะเห็นเลยว่าค่าสถิติต่างๆ การรันเกมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วคุณก็เหลือบไปเห็นการจัดการพลังงาน คุณพบว่า ROG Ally มีการจัดการพลังงานสำเร็จรูปมาให้ สาม แบบใน Silent Mode Performance Mode แล้วก็ Turbo Mode คุณเคยได้ยินว่าใน Silent Mode ถ้าเอาไว้ดูหนังฟังเพลงอย่างเดียว ท่องเว็บในบางที อาจจะได้ถึง หก ชั่วโมง อันนี้คือที่เขาโฆษณา แล้วก็ใน Performance Mode คุณได้ยินมาว่าอาจจะได้ถึง สองถึงสาม ชั่วโมง อันนี้ก็แล้วแต่เกม แล้วก็ใน Turbo Mode หลาย ๆ ที่รีวิวมาอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่ากราฟิกก็จะจัดจ้านหน่อย รอไม่ไหวที่จะเล่นเกมแล้ว คุณก็เลยทำการโหลดแอปต่างๆ มารัวๆ แล้วก็ทำการโหลดเกมต่างๆ มารัวๆเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือคุณพบว่าตัวเครื่องเป็น เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกเท่านั้นเองนี่นะ จะว่าไปก็ขนาดไม่น้อยนะ แต่ว่าก็ไม่เพียงพอกับไหยาดองของคุณอยู่แล้ว คุณคิดว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคุณจะลองเอาตัว Micro เอส ดี card เติมเข้าไป เขาบอกว่าเติม Micro เอส ดี card ได้ด้วย แต่ก็เหมือนมีข่าวเหมือนกันว่า Micro เอส ดี card ถ้าเกิดเครื่องร้อนมากๆ อาจจะใช้งานไม่ได้ อันนี้คุณก็ไม่ได้เช็คแบบจริงจังว่าเป็นยังไง แต่คุณก็คิดในใจว่าถ้าเกิดจะอัปเกรดเผลอๆอาจจะไม่ใช้ Micro เอส ดี card ละ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคิดถึงการเติม เอส เอส ดี ไปเลยเอาสักหนึ่งเทสองเทดีกว่าไหม คุณอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง คุณเลยเปิดเกมขึ้นมาลองเล่น สิ่งแรกที่คุณรู้สึกทันทีก็คือว่า หู หน้าจอมันแจ่มจริงๆเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เจ็ด นิ้วนี่มันเจ๋งมาก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นี่เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นในการพกพาเลยทีเดียว คุณคิดว่าได้ประสบการณ์สุดยอดขนาดนี้เพราะว่าเปิด Turbo Mode คุณก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นคุณจะไม่ปรับ Performance แล้วก็ Silent แล้ว คุณจะเล่น ROG Ally ด้วย Turbo Mode นี่แหละ เล่นอีกสักพักก็รับรู้ว่าการสั่นนี่มันเจ๋งมากๆเลย การสั่นใกล้เคียงกับ PlayStation ห้า ทีเดียว ความคมชัด ความละเอียด ไม่เท่านั้น เสียงที่คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังมากกับเครื่องเล่นเกมพกพา ขอให้มีเสียงออกเสียงดังประมาณนึงก็โอเค แต่ปรากฏว่าเสียงดีกว่าที่คุณคิดไว้ เสียงหลุดลำโพงออกมาเป็น สาม ดี เลย เฮ้ย เครื่องนี้มันไม่ธรรมดานี่นา หลังจากลองเล่นเกมบน Steam ที่คุณคุ้นเคยไปแล้ว คุณก็เริ่มสนใจว่าถ้าเราอุตส่าห์มี Windows เนี่ย เราก็สามารถเล่นเกมบนแอปอื่นๆ เช่น Epic ได้ใช่ไหม คุณไปเก็บกดรับเกมฟรีมาเยอะมากเลย แล้วก็ไม่ทำให้คุณผิดหวัง Death Stranding Days Gone เกมที่คุณดองมานานมากบน Epic คุณเปิดเอามาเล่นแล้วก็พบว่า frame rate ลื่นๆ คุณรู้สึกว่าเจ้าเครื่อง ROG Ally นี่มันเจ๋งจริงๆเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นคุณแฟนก็มาเรียกแล้วก็บอกให้คุณไปซื้อของด้วยกัน คุณก็เลยตัดสินใจเอาตัว ROG Ally มาด้วย กำลังเล่นเกมน้องสาวน้อยนักปรุงยาอยู่เลย ก็เลยเอาติดมือไปด้วย สิ่งที่คุณพบก็คือ โอ้ หน้าจอ ห้าร้อย nits เนี่ย มันแสดงความสว่างได้ดีเลยนะ ขนาดลองนั่งเล่นในรถที่มีความสว่างเนี่ยก็ยังสามารถเห็นได้ถือว่าใช้ได้เลยแหละ แต่พอเริ่มมาพกพาข้างนอก คุณก็เริ่มพบว่าจริงๆ เครื่องตัวนี้มันก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย แล้วคุณก็เริ่มมีความกังวลในเชิงแบตเตอรี่ประมาณนึง ว่ามันจะอยู่ได้นานเพียงพอให้เราเล่นได้หรือเปล่า หลังจากนั้นก็กลับมาถึงบ้านค่ำพอดีเลยได้เวลาเข้านอนแล้ว มีเกมใหม่เพิ่งออกบน พี ซี Game Pass Exoprimal ทุกทีต้องเล่นบน พี ซี แต่ตอนนี้คุณมี ROG Ally ที่สามารถดาวน์โหลด พี ซี Game Pass มาได้แล้วนี่นะ เล่นออนไลน์ก็ได้เพราะว่ามี Wi-Fi คุณเลยลองโหลดมาเล่น แล้วก็ยิงไดโนเสาร์แบบรัวๆเลย แล้วคุณก็นอนหลับไปพร้อมกับตัว ROG Ally ในอ้อมแขน เหลือเวลาวันหยุดอีกตั้งหลายวัน คุณคิดว่านี่เป็นแค่วันแรกของการลอง ROG เท่านั้นเอง ยังมีหลายอย่างให้ต้องลอง ไหนจะเป็นการลองกับแว่น Nreal Air ไหนจะเป็นการลองต่อกับจอข้างนอกใช้งานเป็นตัว พี ซี แบบพกพา ซึ่งเขาว่าก็ทำงานได้ดีประมาณหนึ่ง คุณนอนหลับไปยิ้มอย่างมีความสุขพร้อมกับคิดว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยนะที่ซื้อ ROG Ally มา แล้วคุณก็ขอขอบคุณลุงแมวด้วยที่ช่วยป้ายยา บอกว่า ROG Ally มีขายอยู่ใต้ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกแล้วก็ใน description บอกว่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะ เดือนละ สองพันห้าร้อย บาทผ่อนสบายๆเลย แล้วยังจำได้ว่าลุงแมวยังบอกว่าถ้าช่วยกันซื้อเยอะๆเนี่ย ลุงแมวจะได้ไปซื้อ ROG Ally มาเล่นด้วยเป็นเพื่อนกัน แล้วคุณก็ยังจำได้ว่าลุงแมวก่อนจะจบวิดีโอเขามักจะชอบพูดว่าขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่าน เจอกันใหม่วิดีโอถัดไป สวัสดีครับ